วานผิดพลาดอ่ะ โอเคแม่มา ลิงก์ด้านล่าง double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆเจ๊นุ๊กไม่ได้ขายแมงดานะคะเข้าไปที่เพจพวกเพจ แมงดานาได้เลยแมงดาไข่อะไรอย่างเงี้ย เจ๊ซื้อตามเพจ Facebook อ่ะ
โอ้ย
หัวมันอร่อยมากมันเหมือนเนื้อเป็ดอะทุกคน มานะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกรัฐบาลไทยตัวฟันตัวเน้นตัวอัดอ่ะพร้อมยังใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ
โอ้แม่ขึ้นก่อนแม่ไม่ไปแล้วแม่ด้วย
นะคะเดี๋ยวทุกคนโอเคเดี๋ยวเจ๊จะไปทำบุญนะพรุ่งนี้นะคะเจ๊จะไปทำบุญ
ไปแล้วบอก ง่วงนอน
สร้างพระหล่อพระนะคะเจ๊เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะคะที่จังหวัดมหาสารคามนะคะใครอยู่มหาสารคามวัดบ้านซองแมว ใช่ปะ หล่อองค์เป็นงาน เจ้าภาพทองแท่งหล่อพระอาค่ะ อะไรนะวัดบ้านซองแมวจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามใครอยู่มหาสารคามไปเจอเจนุกได้ที่วัดบ้านซองแมว นะคะวัดบ้านซองแมวนะ วัดบ้านซองแมวอ่ะพร้อมยัง กดลิงก์ด้านล่างนะคะใครจะเอาตัวฟันตัวเน้นเลข2ตัวเจ๊จะลงให้ในกลุ่มก่อนนะคะ งวดวันที่1พฤศจิกาเนาะ ดูไข่ดิ ไข่แน่นมาก แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็ไป ไหว้ครูที่หนองคายต่อนะคะแต่ว่าเจ๊ไปขอทำบุญจะไปทำบุญใหญ่เจ๊เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ นะครับ สร้างพระเททองหล่อพระ นะคะที่จังหวัดมหาสารคามมาบอกบุญทุกคนนะ นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยนะคะ อามานะคะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกด่วนเลย ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าเลยนะ จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรคะเป็น เป็นซอสไอเนี่ยค่ะ ซีอิ๊ว ทุกคนขา ใครจะสั่งตัวคุมหิวเจนุกนะทานดีมากเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะคะลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ อันนี้เจ๊ทำล็อต2มาแล้วนะ แอดมินรอตอบนะคะ ใครสนใจลดน้ำหนักเจนุก ทักลิงก์ด่วนเลยค่ะ นะคะคุมหิวนะคะหลายคนถามเยอะมาก5ทุกคนชอบ5แหละ51ออกแล้ว50ออกแล้ว52ไหม59ไหม อันนี้ไม่รู้นะแต่เจ๊ชอบให้เลข5งวดนี้ใครวิ่งวิ่งได้เลยวิ่ง5วิ่ง5ค่ะเจ๊ว่า5น่าจะมาอีก5ฟัน5รูด5วิ่ง5นะคะทุกคนชอบ5เลยทุกคนจัดเลยนะแต่เจ๊ ไม่รู้ว่ากลัวมันออกตัวเก่าเหมือนกันนะ ลิงก์ด้านล่างใครสนใจสั่งตัวคุมหิวเจนุก กดลิงก์สั่งได้เลยมีโปรโมชั่นอยู่มีส่วนลดอยู่นะคะส่งฟรี ส่งฟรี ใครจะเอาคุมหิวเจนุกไม่ต้องถามว่าเจนุกกินอะไรผอมลง จริงๆเจนุกคุมอาหารด้วยแล้วก็กินตัวคุมหิวด้วย เจนุกจะไม่การันตีว่ากินตัวนี้แล้วลด 100% นะคะเจนุกคิดว่าถ้าเรากินน้อยเราไม่กินไม่เยอะมันก็เห็นผล สุดแล้วแต่ถ้าใครที่รู้ตัวว่าคุมอาหารได้ใจแข็งคุมเองไม่ต้องกินยาลดไม่ต้องกินตัว คุมหิวก็ได้ ถ้าใครทำไม่ได้ก็อ่ะนะคะสั่งซื้อได้เลยนี่ลิงก์ที่เจนุกปักหมุดให้ งวดนี้รัฐบาลไทยงวดนี้เจนุกชอบเลข5ค่ะ จับคู่เอาเลยเดี๋ยวเจ๊จะมาเจาะตัวฟันให้ แต่เจ๊อะ ใครสนใจคุมหิวนะสั่งได้เลย เจ๊กลัว5อะไรบ้าง50 51เอา51ออกแล้ว50ออกแล้วมันก็มีโอกาสที่จะออกซ้ำได้นะ จริงรัฐบาลไทยอ่ะ อะไรก็ได้ เกิดขึ้นได้หมดนะคะ เนาะ วันนี้เจนูชอบ5นะคิดว่า5น่าจะมาอีก5 5ค่ะ งวดวันที่1พฤศจิกายนชอบเลข5 59สวย นะคะแต่ว่ากลัวนะ กลัวจะออกเลขเดิมอ่ะ51 7 51ออกแล้ว52น่ากลัวเหมือนกันนะ เอางี้แล้วกันใครจะตามเลขซ้ำก็ได้นะคะ51 51 50 59 52อ่ะ ยังไม่ออกและก็น่ากลัว แต่กลัวออกเลขซ้ำ กลัวออกเลขเดิมอ่ะ52ก็สวยเนาะ25ทุกคนเลยคิดดูดิเจ๊ให้51มานมมานานมากอ่ะงวดที่แล้วออก15ซากแมงดาแมงดาตัวนี้ ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ แมงดาอะไรนะตัวเมียหรือตัวผู้นั้นจะมีกลิ่นแมงดาไข่อ่ะตัวผู้ปะ ไม่แน่ใจอ่ะตัวกลิ่นแรงๆอ่ะที่เขาตำน้ำพริกอ่ะไม่ใช่แมงดาไม่ใช่แมงดาที่มีไข่นะเป็นแมงดาแบบกลิ่นจะแรงนะคะอันนี้ไม่มีกลิ่น กลิ่นไม่ได้แรงนะคะ ซากมันคือมันเป็นเน้นไข่อ่ะตัวเมียบ้างถ้ามีไข่อ่ะ ตัวผู้น่าจะไม่มีไข่ตัวผู้กลิ่นน่าจะแรง ตัวผู้ 5ค่ะ5แต่ว่าเดี๋ยวตัวเจาะขอคิดก่อนแต่เจ๊ว่า5มา เลข5นะเลข5ใครชอบ5อะไรก็ลองใส่ดู51อ่ะ ใช่ไข่จะมัน